น้องเสื้อขาวใกล้กันนะครับคล้ายกันหน่อยนะฮะ คุณธีรพงษ์น้องบอส คุณธนะโอ้โห ขอชื่อเล่นนะฮะชาวหน้าขอชื่อเล่นครับ
โอ้โห
คุณโอ๊คหนึ่งครับ
ระดับคุณโอ๊คมาเลยเหรอครับ
คุณโอ๊คไปไหนกันแล้วนะฮะต้องอยู่ในงานเท่านั้นนะครับคุณเอ็มวันมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษา แหวนแมว
โอ้โห แหวนนี่ให้ไม่ได้นะ ถ้ามางานนี้แล้วเล่นครบทุกฐานยังไงได้รับไอเทมกลับบ้านแน่นอน
ไม่ต้องห่วงครับแค่คุณมาลงทะเบียนเนี่ยคุณก็ได้ซองการ์ดด้วย
ใช่ครับแจกกระจายดีครับ
เอาเพื่อนๆนะใครที่อยากลงไปรู้
<laughs>
2 3 4 5 6ไล่ไปเรื่อยๆนับได้สูงสุดที่3เลข1 2 3 4 5 6แจกต่อเรื่อยๆจนถึงบ่าย3 โมงบ่าย3 โมงแล้วก็จะมาคุยกันเรื่อง patch และอัปเดตต่อคุณตั้มครับ ตั้มหนึ่งครับ
โอ้มาแล้ว
มีสองตั้มนะครับ
เรียนโด
โอเค คนต่อไปครับ ขออนุญาตนั่งนะครับครับ บิ๊กอยู่ไหมครับคุณบิ๊กหนึ่งครับ คุณบิ๊กสองครับ
แค่เหมือนกันนะฮะถ้าแผ่นนี้คือตั้งแต่แผ่นนี้นะฮะแล้วก็มีการระบบการแพ็ก3
ครับ
นะครับผมของทางไทยเราจะขอเรียกว่า เป็น Pangya season เพื่ออาจจะได้เห็นนะครับคือเป็นสนามที่แอร์พอร์ตไมล์แรกของทางอยู่จุด warp ต่างๆแต่คือเป็นจุด warp ที่ให้วิ่งระหว่างภูเขาไม่ใช่ warp เพื่อให้ไกลกว่าเดิมนะครับไม่ ทาง รางครับเป็นรางให้ไหลเบื้องต้นนะครับจะเป็นการเพิ่ม item ช่อง item หนึ่งช่อง นะครับวิธีการแรกที่นำเสนอครับคือเป็นการชื่อไฟตันชามนะครับ จะเป็นการขยายเกจคูณ3เมื่อระยะไม้มากกว่า280หลานะครับ นะต่อไปนะอันนี้ก็จะเป็นการ์ด SP ทั่วไปนะครับก็จะมีโลโล่เพิ่มเวลาใช้ท่าพิเศษก็จะเพิ่มถึง8ตารางที่บอกว่าไม้ขับ rank E ใช้2ใบก็เพิ่ม curve อันนี้คือ control ก็น่าจะสำคัญสุดในส่วนของตัวไม้ก็เลยจะต้องมี
ครับ
เขามองไม่เห็นหนูหรือเปล่า
<laughs> น้อยใจตัวเองโอเคครับ
ใสค่ะ
จำใส่คอสเป็น
อารินค่ะ
นะครับน่าจะคุ้นหน้ากันดีนะครับตอนนี้ เห็นน้องยำใส่ตั้งแต่ตัวเล็กๆที่จริงๆนี้จะเห็นบ่อย
ค่ะ
บีครับนะฮะผ่านแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้มูลเงินจะเข้าสู่โครงการที่ TGV Care นะครับ 3,800 ครั้ง
แล้วก็